แกวันนี้ฉันมีอะไรจะมาเมาส์เว้ยคือ เรื่อง iPhone นี่แหละ จริงๆอ่ะคือเราเราเคยใช้ iPhone มา ตั้งแต่สมัย iPhone หก แล้วเนาะทุกคน iPhone สี่ เราก็มี iPhone หก เราก็มีเนาะคือเราก็เคยใช้มาก่อน แต่ทีนี้ ราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับไอ้รุ่นใหม่ๆใช่ไหมล่ะทุกคนเราก็เลยคิดว่า เออ เราก็อยากจะได้ iPhone สักเครื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย เอามาทำวิดีโอเนาะแล้ว คือ มันเริ่มจุดเริ่มต้นคือเราซื้อ Android มาเครื่องหนึ่งแหละทุกคน Android มาเครื่องหนึ่งก็คือเป็น เป็นของ Oppo เนาะทีนี้กล้องสวยจริงนะทุกคนกล้องสวยได้เลย แต่ว่าวิดีโออ่ะเขาไม่ได้มีกันสั่นมาให้ไง ถึงแม้ว่าจะได้ โฟร์ เค เนาะทุกคน แต่มันก็มันก็ยังไม่ตอบโจทย์เราเนาะคือเราชอบงานวิดีโอที่แบบถ่ายได้เลย มีกันสั่นลงได้เลยอะไรแบบเนี้ย เออ อ่ะวนมาถึง iPhone ก่อนนะทุกคน คือตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วเลย เราอะซื้อ iPhone สิบเอ็ด แล้ว ทีนี้เครื่องมันรีสตาร์ท แล้วเราก็ต้องไปซ่อมอีกใช่ไหมล่ะทุกคน เราคิดว่าเราจะจบแล้วนะ จบกับเรื่อง iPhone อะเราจะไม่ซื้ออีกแล้ว ทีนี้เราก็เลยติดต่อร้านเดิมแหละ เขาก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ไหม ถ้าเครื่องเดิมอะมันจะต้องซ่อมอะเราสามารถ turn ได้นะ turn แล้วก็ซื้อเครื่องใหม่ใช่ไหมล่ะทุกคน อืม แล้วเราก็เลยได้เครื่องนี้มาเว้ย เครื่องนี้ก็คือ iPhone สิบสี่ Pro Max เป็นรุ่นที่ที่ฉันอยากได้เลย เป็นรุ่นที่ฉันชอบ เป็นรุ่นที่แบบ เฮ้ย มันมีกล้อง สี่สิบแปด ล้านนะ อะไรเงี้ย คอยดูนะ ถ้าเครื่องนี้อ่ะ เครื่องที่ฉันกำลังอัดอยู่ตอนเนี้ย ถ้ามันตุยอีกนะ บอกเลย ฉันจะไม่ซื้อ iPhone อีกแหละ สำหรับ iPhone มือสองมันก็ต้องแลกเลยนะทุกคน ก็คือต้องแลกกับ กับคำว่าสภาพที่เขาใช้งานมาแล้วอะเออ เราต้องรับตรงนี้ให้ได้ ราคาถูกจริงนะ ราคาถูกจริง แต่ทีนี้คือเราไม่ได้เอามาเล่นอะไรมากมายเนาะ เราก็แค่เอามาแล้วก็มาอัดวิดีโอ แล้วก็มาลงแค่นี้เอง เพื่อวิดีโอโดยตรงอะคือคิดดู ฉันซื้อโทรศัพท์สามเครื่องอะเครื่องนึงเอาไว้ทำงาน เครื่องนึงเอาไว้ถ่ายรูป เครื่องนึงเอาไว้วิดีโอ เป็นไง ใครจะบ้าพกโทรศัพท์สามเครื่องเหมือนฉัน ไม่มีหรอก อืม มันก็ไม่มีอะไรที่ perfect ในในอันเดียวไงทุกคน มันมันยังไม่โดนฉันไง ก็คือเราต้องการที่จะแบบจะเป็นงานงานรูปภาพที่สวยเลย แล้วก็งานวิดีโอที่นิ่ง มันก็มีอยู่เนาะโทรศัพท์แบบนั้นน่ะ แต่จริงๆอ่ะมันราคามันก็ต้องแลกกับราคาไงทุกคน เข้าใจคำว่า budget ราคา เราไม่ได้คนรวยเนาะ ไม่ใช่คนรวยพอที่จะซื้อของมือหนึ่งได้อะไรขนาดนั้นน่ะ อืม เราก็เลยต้องใช้แบบตามมีตามเกิดเนาะทุกคน มีวิดีโออัดวิดีโอได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วเนี่ย เห็นไหมกันสั่นปะเห็นกันสั่นไหมทุกคน เออ แค่นี้ แล้วก็ถ่ายกล้องหน้าด้วยนะ อืม ถ่ายกล้องหน้าด้วย อืม เนี่ยทุกคนก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละ เรื่องของ iPhone เนาะ หรือใครอยากจะเห็นว่าเรามี iPhone รุ่นเก่าจริงๆหรอ แล้วเรายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ฉันจะบอกให้เลยนะว่า เนี่ย iPhone iPhone หก ไม่ใช้งานอะไรก่อน งงมาก เนี่ย ไม่ใช้งานอะไรก่อน ไม่ใช้งานตรงไหน เน่ บอกเลย ใช้งานจริงเนี่ย มีรูปภาพสมัยก่อนเนาะ สมัยตอนที่แบบ เป็นสาวๆไงทุกคน เอาเป็นว่าแบบนี้ เราก็จะดูเครื่องนี้แหละทุกคน เครื่อง iPhone สิบสี่ Pro Max เครื่องนี้ ถ้าตุยอีกนะ ฉันจะไม่ซื้ออีกแหละ ฉันจะไม่ซื้อโทรศัพท์ที่ไหนในโลกใบนี้อีกแหละ พอจบ เพราะว่าเครื่องของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะเครื่องนั้นมัน restart ใช่ไหมทุกคน อันนี้คือเรา turn แล้วเราก็ซื้อเครื่องใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ถ้าตุยก็เตรียมตัว อืมฉันจะไม่คุยมากแค่นี้จบ อืม